สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มณีพาทำแกงส้มกุ้งสดใส่ดอกแคนะคะ มณีจะโขลกกุ้งลวกกับพริกแกงกะปิลงรวมกันเลยค่ะ
เนาะ กินตัวเอง
โขลกรวมกันไปเลยค่ะ สามอย่าง แล้วก็เราก็ข้างหม้อ มณีก็ใส่คนอร์ไปก้อนหนึ่งนะคะ เราก็ใส่เครื่องแกงของเราลงไปเลยค่ะ คนให้เครื่องแกงของเราละลายค่ะ แล้วมณีก็จะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งสดลงไปค่ะ ปอกล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ
มึงว่ามัน
วันนี้ก็ใส่มะขะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกลงไปแล้วก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลย แล้วก็คนให้น้ำตาลมะพร้าวของเราละลายดีค่ะ ก็เบิ่งว่าน้ำตาลมะพร้าวของเราละลายดีไป บัดนี้ก็จะใส่ดอกแคลงไปเลยค่ะ ใส่ดีๆนะ <laughs> อย่าเหี่ยอีกนะคะ เอาใส่ลงไปเลย ดอกแคเรามีเยอะ เอาเอาเสร็จแล้วค่ะ บัดนี้ก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ เมื่อ เมื่อกี้ลืมถ่ายไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มของเรา บัดนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็บีบมะนาวค่ะ ไปตักกับข้าวใส่บาตรกันนะคะ อาหารของเราก็จัดเตรียมไว้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มณีนำนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปตักบาตรเอาบุญนำกันนะคะ มื้อนี้วันพุธไหว้เจ้าที่นำค่ะ ไปค่ะ ไปตักบาตรเอาบุญนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่นว่า
บ่อยฉุมแล้วไอ้ที่ฐานตรวจน้ำเจ้าของได้บ่บุญนี่มันนี่เลยบ่ไม่รู้ได้สิถามนั่นมันบ่บ่แม่นปลาเนื้ออ่อนดิลูก
ปลาย้อนจ้ะปลาย้อน
เฮ้ยปลาย้อนนี่มันบ่แม่นปลา
ปลาปลาน้ำซี่
เฮ้ยบ่ปลาที่เพี้ยนหน่อยเออบ่บ่ปลาปลา
เพิ่นเพิ่นขายเพิ่นว่าปลาย้อน
ปลาย่อยเขาปิ้งอยู่ตรงไหนเขาปิ้งขายตัว
เต้โอ้ย
จ้ะ
ขายดีตัวนึงตัว
โอ้มาเถียงคนขายยังไงมาเถียง
เขาก็ปิ้งก็ปิ้งอ่อนๆ
บ่เปิดกันปลาเนื้ออ่อนนี่มันเป็นปลาอย่างต่างหาก
จ้าจ้าจ้า
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปัณณรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง
อิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังป
พาลัง
ลังปนำที่